ยืนหนึ่งสำหรับสูตรงัวอ้วนสูตรนี้เลยค่ะพี่น้องแถมยังแก้ปัญหาหญ้าบ่พอให้งัวกินได้นะคะสำหรับช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าสวัสดีค่ะ ตรีฮักเกษตรค่ะ เขามาเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรีฮักเกษตรเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของเฮาแน่เด้อจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ กลับมาพอกันอีกคือเก่าแล้วพี่น้องสูตรนี้สูตรงัวอ้วนเนาะถือได้ว่าเป็นสูตรยืนหนึ่งของเฮาเลยนะคะพี่น้องวัตถุดิบก็คือเก่าค่ะพี่น้องง่ายๆเรื่องกล้วยนะคะอ่าเปลือกกล้วยนะคะก็จะมีชิ้นส่วนของกล้วยเนี่ยค่ะเห็นไหมคะหัวถ่ายมันยังมีเนื้ออยู่นะคะพี่น้องในส่วนของเปลือกกล้วยนี่เนาะก็จะคุณค่าทางอาหารของเพิ่นก็จะมีทั้งวิตามินและก็อ่าโตที่ซอยสมานแผลในกระเพาะอาหารพวกนี้นะคะพี่น้องก็จะซอยในเรื่องของลำไส้กระเพาะอาหารเนาะต้นกล้วยกล้วยเฮามีหลายเลยค่ะพี่น้องในหัวในสวนเฮาพื้นที่แต่ละพื้นที่นี่แน่นอนละมีแน่นอนล่ะค่ะพี่น้องต้นกล้วยนี่เนาะบางคนเพิ่นก็อ่ากล้วยนี่สามารถจะต้นกล้วยนี่สามารถเฮ็ดให้อ่างัวเฮากินได้ทุกกล้วยทุกชนิดเลยนะคะพี่น้องสำหรับของเฮานี่นะคะบ่ว่ากล้วยตีบส้มกล้วยน้ำว้ากล้วยสารพัดกล้วยที่เป็นต้นกล้วยนะคะพี่น้องพอดีอ่าต้นกล้วยอยู่หลังบ้านเฮาช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนมันก็สิแฉะๆแน่นะคะพี่น้องเบิ่งบางต้นก็เพิ่นค่อนข้างที่จะอ่ามีแมลงเข้าไปเจาะลำต้นเพิ่นแน่ล่ะพี่น้องเฮาก็เลยเอาแบ่งมาเฮ็ดเป็นอาหารเสริมให้งัวแล้วก็แก้ไขปัญหากรณีที่ผู้ใดนะคะบ่มีแปลงหญ้าหาหญ้าให้งัวช่วงนี้ก็อาจจะลำบากแน่นะคะพี่น้องก็ซอยแก้ปัญหาตรงจุดนี้ได้นะคะแต่ว่าสำหรับเฮาก็คือเฮามีแปลงหญ้าอยู่แล้วแต่ว่าก็จะมาช่วยมาซอยเสริมอีกที่หนึ่งในมือใดที่อาจจะฝนตกนะคะพี่น้องฝนตกบ่สามารถที่จะไปตัดหญ้าได้ทันเนี่ยล่ะค่ะกะรอบๆโตเฮาใกล้โตเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องสามารถที่จะมาเฮ็ดเป็นอาหารเสริมอ่าช่วงที่รอเวลาที่จะไปตัดหญ้าไม่เพิ่นได้นะคะวัตถุดิบของเฮากะมีอยู่ตามท้องถิ่นของเฮาเนี่ยเท่าที่หาได้เนาะมื้อนี้กะเสริมทับด้วยเรื่องกล้วยๆคือเก่านะคะพี่น้องเนี่ยค่ะกล้วยที่เฮาต้นกล้วยที่เฮาสับแล้วเฮาก็สับให้เพิ่นค่อนข้างที่จะเป็นชิ้นน้อยๆแหน่จักหน่อยนะคะส่วนที่สองก็จะเป็นเปลือกกล้วยที่เฮาได้จากแม่ค้าขายกล้วยทอดมาทุกมื้อนั่นล่ะค่ะพี่น้องอันนี้ต้องถือได้ว่าได้รับอานิสงส์จากแม่ค้าขายกล้วยทอดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็แหนแดงนะคะคุณค่าของแหนแดงนี่คือโปรตีนอยู่ที่ระดับเกือบสามสิบเลยนะคะพี่น้องแต่ว่าก็อ่ามีข้อควรระวังนิดนึงนะคะเรื่องการใส่แหนแดงเลี้ยงเลี้ยงสัตว์เลี้ยงของเฮานี่ก็ต้องมีการ อ่าถ่ายพยาธิอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าในตัวแหนแดงเองนี่เฮาเลี้ยงในน้ำเนาะก็อาจจะมีตัว พยาธินะคะไข่พยาธิอยู่ในแหนแดงเพราะฉะนั้น อ่าเฮาก็ต้องมีการถ่ายพยาธิ อย่างน้อยกับปีหนึ่งกับสองเทื่อนะคะพี่น้องแล้วก็มีเกลือนะคะเกลือนี่ก็คือ ก็จะซอยเสริม อ่าเกลือแร่ให้งัวเฮาแล้วก็เฮ็ดให้งัวเฮาเนี่ยกินหญ้ากินฟางได้ดีนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือจะซอยนะคะ ซอยลดอ่าความเฟื่อนของ ต้นกล้วย แล้วก็ ลดกลิ่นในส่วนของลดกลิ่นของ ตัวแหนแดงที่เฮาเอามาผสมเป็นอาหารเสริมให้เพิ่นเนี่ยแหละค่ะพี่น้องอีกอย่างหนึ่งก็คือโตดับกลิ่นในส่วนของกลิ่นคาวของอ่าตัวแหนแดงก็คือเปลือกกล้วยสุกนั่นแหละค่ะพี่น้อง อ่ามันก็ซอยดับกลิ่นเนาะดับกลิ่นบ่ให้ แหนแดงมีกลิ่นคาวเพราะว่าถ้ากลิ่นคาวก็คืองัวเฮาก็จะบ่ค่อยมัก สรุปว่าในในโตวัตถุดิบที่เฮาใส่ลงไปสามโตเนี่ย บ่ได้พึ่งหัวอาหารบ่ได้พึ่งความหวานจากกากน้ำตาลนะคะพี่น้องเพียงแค่เฮาเสริมแค่ในส่วนของเกลือแค่นั้นนะคะ ส่วนคุณค่าทางอาหารนี่ก็คือจังที่ว่าให้ฟัง เกลือก็จะเป็นในส่วนของเสริมเกลือแร่ ซอยให้งัวกินหญ้ากินฟางได้ดีนะคะพี่น้องอย่างที่สองก็คือกล้วยเปลือกกล้วยสุกนะคะ เสริมในส่วนของวิตามินและก็เกลือแร่ในส่วนของเนื้อของกล้วยเปลือกกล้วยช่วยสมาซอยสมานแผลใน กระเพาะอาหารของเฮากรณีที่งัวเฮาอาจจะถ่ายเหลวมีอาการถ่ายเหลวเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ อ่าแหนแดงคุณค่าทางอาหารของแหนแดงก็คือโปรตีนอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะสูงนะคะแต่ว่าก็มีข้อควรระวังก็คือเฮาต้อง อ่าถ่ายพยาธิของเพิ่นตามระยะนะคะพี่น้องอ่าช่วงนี้คืองัวของเฮานี่ในคอกจะมีอยู่สามโตวก็จะมีสองโตวที่เพิ่นกำลังตั้งท้องอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ากะ สำหรับ น้องเมษา กะเจ็ดเดือนค่ะพี่น้องอีกเพียงแค่บ่ถึงสองเดือนนะคะก็จะถึงกำหนดคลอดของเพิ่นนะคะกำหนดคลอดของเพิ่นก็คือยี่สิบแปดพฤศจิกาสองห้าหกหกนะคะในส่วนของน้องเมษานี่นะคะช่วงแรกๆเพิ่นก็อาจจะบ่หาวแน่นะคะพี่น้องแต่ว่าพอเพิ่นกินไปสักพักนึง คุ้นเคยเพิ่นก็จะกินของเพิ่นเองนะคะ สูตรนี้ที่เฮาดัดแปลงมาโดยวิธีการก็คือเฮาพยายามลดต้นทุนลดสิ่งที่มาผสมโดยที่ อ่าคุณค่าทางอาหารอาจจะน้อยอย่างเช่น การลดที่จะให้ในส่วนของกากน้ำตาลพี่น้องจะเห็นว่าสูตรที่เฮามาใส่ในส่วนของแหนแดงกับเปลือกกล้วยเนี่ย ถ้าเฮาบ่มีเปลือกกล้วย เฮาก็จำเป็นยังยังจำเป็นต้องใช้กากน้ำตาลอยู่ แต่ว่าเราจะลดปริมาณที่ลดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนในการซื้อกากน้ำตาลมาใช้ในการเลี้ยงงัวซึ่งในโตกากน้ำตาลนั้นคุณค่าทางอาหารก็อาจจะบ่หลายนะคะพี่น้องเฮาก็เลยมาดัดแปลงได้สูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่ถือว่าลงโตนะคะพี่น้องโดยการใส่ อ่าส่วนผสมก็คือมีอยู่สามอย่างสี่กับเกลือนะคะนั่นก็คือต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยนี่ก็จะเป็นพืชที่แบบฉ่ำน้ำเนาะพี่น้องเนาะงัวกินแล้วก็จะเฮ็ดให้ งัวเฮานี่อิ่มนะคะอิ่มท้องว่าซั่นซะค่ะพี่น้อง อ่าตัวที่มาตัดความเฟื่อนของ อ่าต้นกล้วยนี่ก็คือ ตัวกล้วยสุกแล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็กล้วยสุกนี่ก็จะมีความหวาน แล้วก็กลิ่นหอมหอมลดความ อ่าคาวของตัวแหนแดงว่าง่ายคือว่าส่วนผสมที่เราใส่มื้อนี้ถือว่า อ่าเป็นสูตรที่ยืนหนึ่งคิดว่างัวเฮานี่มักเลยทีเดียวนะคะพี่น้อง เพราะว่าถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปก็คือเราต้อง ใส่ในส่วนของกากน้ำตาลหรือว่าเป็นรำที่เสริมเข้ามา อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าบ่มีเปลือกกล้วยสุกเนาะ กลิ่นของ อ่าตัวแหนแดงกับตัวต้นกล้วยนี่ ด้วยความคาว ของแหนแดงแล้วก็ต้นกล้วยมันจะมีความเฟื่อนนะคะ งัวเฮาก็จะกินบ่ค่อยดี สิ่งที่ซอยเสริมเข้ามาถ้าบ่มีเปลือกกล้วยนี่คือหยังคะพี่น้อง ก็คือกากน้ำตาลแล้วก็รำเนาะตัวรำนี่จะมีความหอมเฉพาะตัวของเพิ่นอยู่แล้วจะกลบความ ความอ่าคาวของตัวแหนแดงถ้าผู้ใดบ่มีเปลือกกล้วยสุกนี่ก็สามารถใส่รำก็ได้หรือว่ากากน้ำตาลก็ได้ค่ะพี่น้องกากน้ำตาลนี่จะกลิ่นของเพิ่นก็จะหอมเนาะ แล้วก็ความหวานแหน่นิดหน่อยก็จะ ซอยได้ซอยกลบความเฟื่อนของ อ่าต้นกล้วยซับนะคะพี่น้องแต่ว่าสำหรับสูตรนี้ก็คือ ถือได้ว่า หนึ่งประหยัดสองคุณค่าทางอาหารที่งัวเราจะได้รับนี่ถือว่า ยืนหนึ่งเลยสำหรับสูตรนี้ อ่าแนะนำได้นะคะพี่น้องแต่ว่าถ้าบางคนบอกว่าเอ้า ข่อยบ่มี ข่อยบ่มีแหนแดงนะคะแหนแดงนี่ขยายง่ายง่ายค่ะพี่น้องถ้าถ้าผู้ใดมีเลี้ยงอยู่แล้วหรือว่าอ่าญาติพี่น้องเรามีเลี้ยงอยู่แล้วเนี่ย ขอเพิ่นมาแบ่งเพิ่นมาซื้อเพิ่นมากำมือหนึ่งนี่นะคะพี่น้องมาเลี้ยงใส่กะละมังคือเฮานี่เฮาก็เลี้ยงใส่กะละมังนะคะพี่น้อง แล้วก็ใส่วิธีการขยายแหนแดงย้อนกลับไปเบิ่งในคลิปของเฮาเฮามีลงไว้ให้เบิ่งได้นะคะพี่น้อง ก็ต้องบอกได้เลยว่าสูตรนี้เป็นสูตรลงโตสำหรับเรานะคะ อีกอย่างหนึ่งข้อดีสำหรับสูตรนี้ก็คือสามารถแก้ไขปัญหา อ่ากรณีหาหญ้าให้งัวเราบ่ทันได้นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าฝน ฝนตกชุก เราจำเป็นต้องเลี้ยงงัวแบบยืนคอกนะคะ บางทีก็คือฝนตกแรงบ่สามารถที่จะ อ่า ไป หาหญ้ามาให้เพิ่นได้ทัน นอกจากฟางแล้วเราก็ต้องหา อาหารลดต้นทุนช่วยมาเสริมในเรื่องนี้นะคะ บางทีเนี่ยก็คือมีแปลงหญ้าก็จริงอยู่ค่ะพี่น้อง ถ้าการจัดการ อ่า ในส่วนของแปลงหญ้าเราบ่ทัน ก็มีคือกันค่ะพี่น้องบางช่วงบาง อ่า บางช่วงบาง บางตอนที่หญ้าเรานี่ยาวบ่ทันงัวกิน เนื่องจากว่าเราปลูก อ่า เราเลี้ยงงัวแบบยืนคอกเป็นเวลาโดนโดนนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นวิธีนี้ก็คือ อาจจะช่วยลดปัญหาแก้ปัญหากรณี อ่า หญ้าใหญ่บ่ทันให้งัวกินนะคะพี่น้องก็ เป็นอีกหนึ่งแนวทางเนาะที่อยากแนะนำนะคะสำหรับคนเลี้ยงงัวนะคะ ถ้าเกิดว่ากรณีที่เราบ่มี วัตถุดิบ อ่า สามอย่างสี่อย่างคือจั่งที่เราเว้า เราก็สามารถที่จะนำไปดัดแปลงเป็น อ่า สูตรเฉพาะของแต่ละ แต่ละคอกก็ได้นะคะพี่น้อง อันนี้บ่สงวนลิขสิทธิ์เด้อพี่น้องเด้อ ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ รับรองงัวเรานี่ มักแล้วก็อ้วน อ่า ขนเพิ่นนี่จะเหลื่อมๆแดงๆหนังเหลื่อมๆเลยล่ะค่ะพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับสูตรนี้ก็ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ อ่า อยากมาแชร์ประสบการณ์นะคะ นอกเหนือจากหญ้าแล้วก็ฟางที่เราหามาให้เพิ่นได้ งัวนี่ก็คือคนนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ถ้ากินป่นกินแจ่วอยู่ซุมื้อซุมื้อ เพิ่นก็คงจะเบื่อคือจั่งคนเรานี่ล่ะเนาะค่ะ แต่ว่าถ้ามี มีป่นมีแจ่วแล้วมีผักรวมนำ มันก็แซ่บแม่นบ่คะพี่น้อง งัวก็น่าจะเช่นกันนะคะ ถึงแม้ว่าเพิ่นจะ เพิ่นจะเว้าบ่ได้เว้าบ่เป็น แต่ว่าเราสังเกตจาก อ่า พฤติกรรมภายนอกของเพิ่นที่เพิ่นได้แสดงออกหรือว่าการกินการ อ่า สดใสร่าเริง สุขภาพเพิ่นแข็งแรง อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรีฮักเกษตร เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของเฮาในเด้อพี่น้องเด้อ หากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณโอกาสนี้นะคะ ถ้าเป็น อ่า ผู้ใดมีคำ คำชี้แนะเรื่องอื่นๆ เรื่องการ สูตรอาหารลดต้นทุน หรือว่าวิธีการเลี้ยงงัว ที่สามารถที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังได้ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ